Educate. Yeah, we been coulda started, but it's never late. Do it for my kids, kids, yeah, let's set it straight. Do it for your kids, kids, gotta set it straight. It's time to regulate. We, we need change now. We need solar, we need E V in the game now.
วันนี้เราหยิบลำโพงจาก ozzie ที่มีจุดเด่นเรื่องการเป็นลำโพงกันน้ำอีกรุ่นมาให้ดูกันครับ คลิปนี้ก็ถึงคราวของลำโพงรุ่นใหญ่อย่าง P สี่ ที่ขนาดใหญ่สะใจพร้อมไฟ แอล อี ดี และการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบให้ปาร์ตี้สนุกและสะดวกยิ่งขึ้น กับราคาที่บอกเลยว่าเบากว่าลำโพงเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ภาพรวมและดีไซน์นะครับ รุ่น P สี่ ก็จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของ ozzie มาพร้อมกับหูหิ้วด้านบน ปุ่มควบคุมทั้งหมดจะอยู่ทางด้านขวาแบบครบๆ ทั้งปุ่มบลูทูธ ปุ่ม power เพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มหยุดเล่นเพลงครับ ส่วนตะแกรงลำโพงด้านหน้ามี bass radiator อยู่ตรงกลางพร้อมไฟวงแหวน แอล อี ดี และลำโพงข้างซ้ายและขวาข้างๆ อีกด้านละตัวครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีฝาปิดแบบยาง แล้วก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อด้วยนะครับ เป็น aux สามจุดห้า ช่องชาร์จ ยู เอส บี-C แล้วก็ช่องเสียบ Micro เอส ดี card อยู่ในฝาเดียวกันเลยครับ โดยการใช้งานนะครับจะต้องวางแบบแนวนอนเท่านั้น มีแท่นยางรองรับการวางด้านใต้ อันนี้ก็จะไม่แนะนำให้วางเป็นแนวตั้งนะครับ ก็จะมีโอกาสล้มกระแทกได้สูง สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ วิธีการใช้งานเพียงแค่กดปุ่มบลูทูธค้างไว้ พอเปิดแล้วตัวลำโพงก็จะมีไฟกระพริบ แล้วจะเข้า Pairing Mode โดยอัตโนมัติ เราก็เลือกเชื่อมต่อผ่านหน้าตั้งค่าอุปกรณ์ของเราได้เลยครับ ซึ่งนอกจากจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ ตัว P สี่ ก็จะมีช่องเพิ่มมาอีกหนึ่งช่อง นั่นก็คือช่อง ยู เอส บี เอ ซึ่งสามารถเล่นเพลงจากแฟลชไดรฟ์และสามารถเป็น power bank ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยช่องนี้ได้นะครับ ส่วนการเชื่อมต่ออื่นๆ ก็จะมีการใช้สาย aux สามจุดห้า ซึ่งก็เปิดเครื่องแล้วเสียบสายกับตัวลำโพงได้เลยครับ หรือจะใช้ micro เอส ดี card ก็เสียบการ์ดเข้ากับเครื่อง แล้วก็กดเปิดลำโพงได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากได้แนวกระหึ่มกระหึ่มอยากให้ฟังเสียงดังมากขึ้น ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อลำโพงสองตัว ให้เสียงออกแบบสเตอริโอได้ด้วย แต่ฟังก์ชันนี้ใช้ได้กับลำโพงรุ่น P สี่ ด้วยกันเท่านั้นนะครับ การควบคุมนะครับบนตัวลำโพงจะมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันหลักๆเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว สามารถกดใช้งานได้เลย แต่ก็จะมีอีกฟังก์ชันโดยการกดปุ่ม power หนึ่งทีเพื่อสลับโหมดไฟ แอล อี ดี ได้ผ่านปุ่มนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถเลือกเปลี่ยนไฟได้ หก รูปแบบ ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการสลับโหมดการเล่นเพลงจากซอสต่างๆ อย่างพวก Bluetooth aux Micro เอส ดี card ก็ทำได้โดยการกดปุ่ม Bluetooth หนึ่งทีนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับตัว P สี่ ก็ยังมีฟีเจอร์ Bass Mode ช่วยเพิ่มเบสให้มีแรงปะทะถึงใจมากขึ้น ซึ่งปกติแล้วเวลาเปิดเครื่อง Default เขาก็จะเป็น Bass Mode มาอยู่แล้ว แต่ถ้าวันไหนอยากจะฟังเพลงแบบสบายๆ ไม่ต้องมีเบสเยอะ ซึ่งจะสามารถลดเสียงเบสลงโดยการกดปุ่มบลูทูธสองครั้งเลยครับ มาดูสเปคกันบ้างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเสียงที่ค่อนข้างดังมากๆ และเอฟเฟกต์ไฟ แอล อี ดี ที่เยอะกว่ารุ่นอื่นๆ แบตเตอรี่ก็จะใช้ได้ แปด ชั่วโมง ซึ่งตัวแบตตัวนี้ถ้าไม่ได้ใช้ฟังเพลงนานมากก็สามารถใช้เป็น power bank ชาร์จให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยครับ และอีกหนึ่งจุดขายครับก็คือการกันน้ำ สเปคการกันน้ำอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด สามารถลงน้ำได้ลึก หนึ่ง เมตร นานถึง สามสิบ นาทีได้เลยครับ ก็เรียกได้ว่าโยนลงสระหรือว่าเอาไปจุ่มน้ำได้เลยครับ ส่วนด้านเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองฟังกันดูครับ
I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could talk when the silence so loud. I wish, oh I wish.
I been winning, I'm like, why me? Like, why me? I heard these labels wanna buy me. Buy me. I don't need you, boo. I style me. I roll G's and they grind me. Now I'm on my game, nothing is the same. Who am I to blame? Money made me change. Cardi in my ring when I'm
Do you think I'm crazy? I've done all this before. I'm waiting for the right time to change this even.
Educate. Yeah, we been coulda started, but it's never late. Do it for my kids, kids, yeah, let's set it straight. Do it for your kids, kids, gotta set it straight. It's time to regulate. We, we need change now. We need solar, we need E V in the game now. So the earth we know can stay around. Make it change, cause we had no time for playing around. Let's quit the playing around. First rule to me, let's keep it clean. Watch how we build and we need. Start from the floor, sweep up the scene. We going green, work as a team. First
โอเคครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างดังมากๆสำหรับตัว พี สี่ เพราะว่ามาพร้อมกับกำลังขับที่ สี่สิบ วัตต์ ส่วนเรื่องของเสียงนะครับ เจ้า พี สี่ ก็จัดว่าดีเลย โทนเสียงมาแบบฟังง่าย ฟังสบาย เบสก็มีแรงปะทะมาแบบพอดีนะครับ ไม่ได้หนักแบบตูมตามแบบโต๊ะสั่น ก็ถือว่ามีแรงปะทะให้เห็นบ้าง แต่ไม่ได้หนามากครับ ย่านเสียงกลางก็จะโดนเสียงเบสกับเสียงสูงกลบเล็กน้อยพอได้ยินรายละเอียดอยู่บ้างครับ แต่ก็มีความทุ้มอยู่เล็กน้อย เนื้อเสียงร้องจะออกบางนะครับ เสียงสูงไม่ได้ฉ่ำไม่ได้หนามาก แต่ก็ไม่ถึงกับเซียนหู หางเสียงก็ทอดได้ไกลประมาณนึงทีเดียว ส่วนวิธีเสียงครับ ค่อนข้างมาโทนที่ใหญ่แล้วก็กว้างพอสมควรนะครับ เสียงจะมีความกระจายออกไปด้านข้าง ก็ถือว่าเป็นโทนที่ฟังง่ายฟังสบายครับ สรุปกันเลยครับ เจ้าลำโพง ozzie p4 นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากนำไปใช้ในปาร์ตี้เล็กๆ ประมาณ แปดถึงสิบ คนเนี่ย บอกเลยว่ากำลังดีครับ มีจุดเด่นอยู่ที่การพกพา ใช้งานได้สะดวก จุ่มน้ำได้แบบไม่ต้องกลัวพังนะครับ วิธีการใช้งานก็ครบครันทั้งการเชื่อมต่อและราคาที่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ เมื่อเทียบกับลำโพงขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกลำโพงที่น่าใช้ในงบ สองถึงสามพัน ครับ ถ้าใครสนใจลำโพง ozzie แต่ละรุ่น แนะนำว่าคลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลย และก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา Mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ